อ้าว เข้าของเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอ้ยจุ่มจุ่มไปจุ่มไปวะนี่
แก้ว
เจ้า
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ได้ยังไงครับตั้งนี่
ได้อยู่
โอ้ยหุ่นพี่บอกง่ายๆหุ่นล่ะ เว้ยบอกนี่ง่ายๆหุ่นล่ะ ออกของไม่ได้เลยหุ่นล่ะ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องเจอกันแล้วครับพี่น้องอีสานบ้านดอนครับ วันนี้มาหาปลาครับพี่น้อง หว่านแหหาปลาแล้วพี่น้องคุณพันกุ้งเฮา
สวัสดีครับ
ปลาแซมคุณ
สามดอน
หัวหน้าดำ <laughs> เป็นโล่งก้อนแล้วครับกักดังนะพี่น้อง ฟังนั่นกับฟังนี่ครับนี่เป็นล็อกครับแล้วก็เฮือกันครับนี่หาในล็อกนี่แหละครับแท็กซี่ได้ว่าได้กับจังเบิ้งกันครับพี่น้อง <laughs> สิได้ปิ้งบ่นี่เที่ยงนี่เฮา
อยู่
<laughs> เอาครับ เดี๋ยวลงสนามแล้วครับบัดนี้
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เอาแม่แล้วครับพี่น้อง แม่แล้ว แซ่บมุดแล้วใส่ได้บ่ โอ้ โห เอาความงาม
ว่า
ขาวเต้นเหรอใส่ โอ้เอา โอ้เด็กการ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้ตัวยักษ์แต้วแล้วงาน หลายตัวแล้วบ่
ได้แล้วครับ
โอ้ย เอาแซ่บเลยพี่น้องโอ้โหพูดล่ะ โอ้โห ในการโอ้ได้หลายแต้มมาตัวนี้นะ โอ้ มาตัวยี่นะ
วงเดียววงเดียววงเดียว วงเดียววงเดียว
เอาต่อ ไปทางพี่ เหลี่ยมงงๆอยู่
ยังประมาณยังประมาณยังประมาณพี่น้อง
ไอ้อดัมเฮ้ยยำโดนหลานออกดิ
ตัว ปลาขาว
เอาต่อ มันยา
เป็นไง
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
เป็นไง
ไม้ทิ่ม
โอ้ นายเนี่ย
โชว์ผลงานครับ เจ้าของอีสานบ้านดอนมาเองวันนี้โชว์หน่อยสิวัน ปะคอใหญ่ปะคอใหญ่
นี่หางไป ปลาดุกพี่น้องปลาดุกคนละเว้ยเลี้ยงไอ้หุยเลย
งามงามงาม
เห็นบ่เห็นบ่
งามงาม
งามบ่ บุล่ะบุ้ยได้เราของมา ได้ของกันครับพี่น้องไปมาได้ โอเคครับ เสื่อม โอ้เสื่อมเอาเลยเว้ยบรรยากาศครับพี่น้อง กำลังเริ่มแล้วเริ่มหนาวแล้วเริ่มดีๆแล้ว โอ้เฮียตัวนี้เพื่อนนี่
เอา
หมดแล้วหมดแล้ว เอาแซมหมดแล้วครับ ไปยังแซม
ปรากฏ
เฮ้ยปรากฏป่าวะ แม่นวะเอ้ยสู้รู้ เห็นตำเงียงอยู่ครับมันมีเงียงแต่ปรากฏอันตรายเด้อพี่น้องค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมึงดู ใส่โอ้ ตัวงามมันเลยเว้ยเหลืองเลยโอ้แซ่บมันกันมึงรู้เลยเนาะ เหลือคลองนักละพุ่นอู้ล่ะ ไอ้อดัม ไปยังไง
เสื่อม
ปลาเสื่อม เอาอู้ คนแซ่บเด้อนี่ ปลาเสื่อมนี่ปลาหนังเนาะไอ้กี่แต้มแล้ว โอ้ยกลัวออกว่ะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอา เดี๋ยวนะหัวหน้าแสนทั้งกัน
ถ่ายบ่ได้
เว้ยเอาปลาคอใหญ่มาโซ่ได้ไหม
บ่ทันเห็นน้ำเพิ่นอยู่
งุ้มโดนแท้เด้อ
มิดอีก
ให้งุ้มซอยอยู่บ่ปลาคอใหญ่น่ะ
เห็นมาซ่อนเนี่ย
เอ้ยมุด
บ่มีแนวมุด
ไม่ได้มุด ครับ ไปลุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องบรรยากาศโอ้เล่นน้ำด้วยพี่น้องหาปลา จากนั้นขึ้นไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ขึ้นไปปิ้งปลา กินข้าวเที่ยงครับ
จะมันลงมามันเดี๋ยวเขามาส่ง
แม่นบ่
แม่นเดียวกลางๆกันแหละเอาเลย เอาแม่หัวหน้าแสน
บ่ทันแล้วครับ บ่หุ่น
ไก่ซื้อเลยกลางๆนี่บ่
เครื่องใหม่ร้อยนะ บ่ต้องยับบ่ดอก
อะไรซื้อละซื้อของน่ะ
เครื่องใหม่ร้อยนี่นะ
ถอยออกมาครับถอยออกมา
ของผมมันสร้างบ่ทันแล้ว
ถอยออกมามันบ่ถือทางมันต้องถอยออกมาหน่อย เอาหนึ่งสอง
รวมไม่ร้อยพอดีเลย
นั่นล่ะแม่นละบัดนี้
จังบาท
จิกตีนเลยบัดนี้
น้ำย่วยงามขึ้นอย่างนี้
แหมบ่บ่ได้เฮือก็ยังว่า
เอาละครับเจ้าวัน
เพราะว่าข่อยสู้น่ะมันบ่ได้
ตอนนี้กำลัง คุมปลาคอใหญ่อยู่ครับ
อ้วนขาของ
อ้าวหมดแล้วเสืออ้วนหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วเอามาลุ้นกันครับ อ้าวไปได้เสืออ้วน โชว์โชว์โชว์
โชว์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 
ดึงแหแล้ว
พันแห
พันแหโอ้โห ไปได้ครับพี่น้องครับโอ้
เอาตัวนี้ว่ะ
อีสานมันดอนมาเอง
เอาของมาของมา
อีสานมันดอนมาเองวันนี้
ใส่ของดิของไหนก็ได้ของเพชรนั่น
โอ้ย
นี่เขานี่ก็ได้จังไง
โอ้ยมันบ่แม่นตัวนี้
โมเมนตัวนี้
มึงยานี่หัวจับบ่แม่นตัวนี้
เนี่ย
ห้อยมันดีไม่หลายตัวแท้
ห่วย
บ่แม่นตัวนี้มึงยานี่หัวจับพี่
โอ้ตอนนี้
บอกว่าอย่าบ่อยากไล่มันต่ำนะ
เฮ้ยปลอดภัยไปก่อนเอาของไม่ใช่ของไม่ใช่
เดี๋ยวของก็ได้
ใส่ของ
ของใหญ่ของอันนี้
ใส่
มาใส่ของหัวหน้าแสนแหละ
ขึ้นแล้วบอก
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ ของข่อยมันน้อย
โอ้เสียนแบตเบิร์ดบ่
ฮะ
แบตเบิร์ดบ่
ว่าสัมผัสหน้าจอ เออ
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้องหาพี่
มันคือยังอยู่ต่ำแท้
อ้าว เข้าของเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอ้ยจุ่มจุ่มไปจุ่มไม่วะนี่
แก้ว
แก้ว
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย โกโก้ ปลากินปิ้งปลาอ๋อปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลาใกล้สุกแล้วครับคุณ โอ้พี่ด้วยพี่น้องคนดังเขา <laughs> ไอ้บ้านแซมครับ เอาขึ้นมาแม่ทางนี่ มากินปลาเขาดัน เฮ้
ครับครับ
ขึ้นมาขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมาอาดัม โอ้ย หิวข้าวแล้วนี่
บ่กินข้าวกินแต่เหล้า
เอาขึ้นมา
พวกแกหนาว
เออ ตั้งเทิงอีกกุ๊กหนึ่งเลยพี่น้อง ก็จะเอาให้คุณอีกล็อกหนึ่งครับ บรรยากาศเขา มาเด้อมาเด้อขึ้นมาเด้อ ไปก่อนได้นี่ พูดละโอ้ย ปิ้งปูปิ้งปลาครับนี่เขาปิ้งปูปิ้งปลาของแท้นี่ <laughs> ย่างยิ่งรักคน มาแซม
โอ้ย
ปู
ปูครับ
โอ้ยมันสุกแล้วแต่ดิบเขาก็ยังกินอยู่
อืมมันไหนกันเนี่ย
ครับ ไปวันนี้หาเข่าลงแล้วครับวันนี้ มามาพี่ เอานี่เขาตัดเหรอ เอาอะไรก็ได้เล่นเลยตัว
มา
ลีลาเดี๋ยวกินเบิดก่อนดิ กินแล้วเด้อ
ห่มเบิดห่มแล้วบัดนี้
เบิดโฮมแล้ว
ผู้ใดห่ม
เขาบ่ให้นั่งโฮมดอก
ขึ้นมาจากน้ำเขาต้องการแดด
ยายเลยยายเลยเฮา ตำปลาแดกของห่อมาอยู่เลยตำปลาแดก
ผู้ใดตำยังไงตำบ่
โอ้ย บ่ตลาด <laughs> เสียงขวดพองแรงพองแรงอยู่
บ่
เอาปลาแดกตลาดนี่แหละ หาลงตัวเอาใส่กรอก
พี่รถลงนี่ไม่ได้ฮอดพี่เด้รถหั่น
ใส่กรอกแซม
เห็นบ่
ไม่ใช่จาน
รถลงไม่ได้ฮอดพี่เด้
เออไม่กระสร้างมันแล้วอลิน นี่ แก้ว ปิ้งปลาครับพี่น้อง ตาขาวก็ถือว่าสุกเลยเลย
มันขาวซื่อๆมันขาวซื่อ
<laughs> เอาวัดปิ้งปลาเนี่ยอย่าให้มันสุกแห้งเอาอย่าตาขาวหล่นนี่ครับแต่ก้อยดิบยังกินดอก ตำปลาแดก
แต่เนื้อดิบก็ยังกินดอกเว้ย
มาครับมามาอดัม มา
ครับครับโอ้
ขึ้นมาครับยังมา กินข้าวครับพี่น้องมาเนี่ย
ปิ๊กปิ๊กขึ้นมันละ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตั้งใจเอาแน่ก่อนป่ะเนี่ย
ครับวันนี้เรา ถ่ายแต่หัวหลานแล้วมาต้อง
ร่างกีว่าอยู่
ถ่ายสูงหมดเลย
ปิ้งปลาปิ้งปลา
ครับโอ้ปิ้งปลาปิ้งปลาขาวใหญ่ครับปลาขาวน้อยดิ ปลาขาวแซมป่ะปลาขาวแซม
นี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยผมชมจะทากินนั่นสิเหรอครับมาหาอยู่หากินเนาะ
จาน
แบบบ้านเฮาสบาย
กรอกปลาฟังไปไหม
นั่นแหละเขาจะเอาลูก
แบบลูกทุ่ง
เขาจะเอาลูกทุ่งเขาไม่เอาจาน
ง่ายกินปลาควายบ่มีปลาแกะ
ครับหน่อยกินน้ำเถอะ
สุดยอดสุดยอด
เอาแต่น้ำมือนี่
เอาแต่น้ำมือนี่
ตอน
ตอนลงไปเอาอยู่ในแห
ปูคนนั้นเด้อ
แซ่บบ่ให้ปูเลยแซ่บ
ตัวจำขวดเราเอาดอกจะปูละสองตัว
แซ่บครับพี่น้อง
เสียบไรกินปลาเข่าทง
ฮะ
อยากกินเขาแซ่บเพราะว่า
ใส่ใส่ใส่ได้ยังไงครับตั้งนี่ โอ้ยหุ่นพี่น้องบอกไงหุ่นล่ะ
ไปเบิ่งตัวหุ้นมานี่
หุ่นล่ะ เต็มเลย
หุ่นตัวของหุ้นมานี่
ขอบคุณนะครับโอ้เหาะไต่คักได้พี่น้องเด้อหุ่นล่ะ
ได้บูบูเพิ่น
หุ่นเมื่อกันครับนี่ หุ่นออกของมาได้หุ่น ของแท้ครับ
ของแท้นี่
เว้ยบักนี่ยังไงหุ่นล่ะ ออกของมาได้เลยหุ่นล่ะ โอ้ บ่ได้ครับมันสิหลุด
ได้อยู่ดอกเกือบ2 โลพุ่นได้ปลา
ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนาะ ว้า
ของแท้เลย
ว้าโอ้แสดงว่าได้สองตัวยังไงนี่
สองตัวยังไง
โอ้ว่างนี่ ห้องหัวตู้ก็ยังไงบ่ โอ้ยได้กูคนเนาะ ไปไปเบิ่ง มาไปแห้งแล้ว ได้ยังบ่ตู้
ได้อยู่บ่หลาย
เมื่อไร พุ่นล่ะ โอ้ย เกือบเต็มของไว้ ปรากฏเนาะพุ่น
ปรากฏ
เป็นปรากฏครับโอ้ได้กูคนนะพี่น้องเด้อว่างนี่ครับว่างใต้ลงมาเนี่ยครับ นี่ เล่นว่างนี่คุณเรื่อยๆเลยนี่ โอ้ได้การครับพี่น้อง อ๋อครับสวัสดีต่างคนต่างเมื่อแหละครับคำเลยพี่น้อง
เบิ่งแนวของดองนี่
ว่า ตาย
ตายโคโลเบิด
ตายพ้นบ่ครับ
โอ้ยเบิ่งนี่นี่ บ่ได้เอากระติกเซน้ำ
โอ้ยพุ่นล่ะ โอ้ยบ่ตายดอกตัวใหญ่ท่านตายตายบ่
ตายเลย
ตายโอ้บ่ได้แช่น้ำเนาะตายก็เสียดายเด้เนาะ
ตั้งไว้เรื่องโคกนะมัน
เออครับครับ ได้ปลาควาตัวหนึ่งสองตัวกันล่ะครับพอได้แกงพอได้หยังอยู่
มาซุ่มกัน
เอาเขาจะเอาจากกุดเทิงอะไรก็เลยเอาน้ำเพิ่น ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานผู้ขามื้อนี้ครับ <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งชมชม นี่ครับโอ้ยของน้อยกว่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้แต่ว่าก็พอได้ช่วยได้กินครับพี่น้อง มาทีหลังเพิ่นเนาะอ๋อบ่เป็นหยังครับนี่ ได้ต้มได้แกงอะไรนี้ครับพี่น้องเอ้ยนี่พอได้อยู่ได้กินครับนี่ เอาทำนี้ละ <laughs> เอา ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องแค่นี้ครับพี่น้องครับฝากเจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ คลิปหน้าครับพี่น้อง เบิ่งอีกล็อกหนึ่งถึง <laughs> สิมาประมาณจังติดตามมั้งครับบ๊ายบาย